ค่ำหนึ่งช้างแก้วขึ้นสู่โฮงคำ
นี่
สองค่ำผีฟังธรรมป่าช้า สามค่ำล้างมือท่าคอยกิน สี่ค่ำปลายตีนตกตากแดด ห้าค่ำผีแวดล้อมปองเอา หกค่ำขี่สำเภาไปค้า เจ็ดค่ำเคราะห์อยู่หน้าถึงตน แปดค่ำ เก้าค่ำ สิบค่ำ สิบเอ็ดค่ำพู้นบาดขี้ไคเกิดเป็นมี
อืม มัน อืม
ค่ำหนึ่ง สามค่ำ หกค่ำ สิบเอ็ดค่ำ ข้างขึ้น สิเฮ็ดหยังก็ได้ มันแท้มันงานสมรสเพิ่นบ่ บ่ให้เอาเดือนข้างแรม ให้เอาข้างขึ้น
อืม
ขึ้น คันแรมเท่านั้นเท่านั้นไปกายห้าหกค่ำไปแล้ว เพิ่นก็ว่ามันบ่ดี
ครับ
งานมงคลคือกัน ปลูกเรือนปลูกชานคือกัน คันเป็นงานแต่ละอันให้เอาข้างขึ้น
ครับ
บ่ให้เอาข้างแรม แรมก็บ่ให้ไปพอครึ่ง
อืม
ห้าหกเจ็ดค่ำนี่ คันสิบค่ำไปแล้วก็บ่เฮ็ดหยังแล้วนะ
อืม
งานหยังก็บ่เฮ็ด ปลูกเรือน ยอเรือน ยกเรือนขึ้นมื้อนี้ล่ะ งานอันวันมื้อนี้ล่ะ
ครับ ยึดถือมาแต่โบราณนะ
อือ คงวันเดะบาด วันอาทิตย์ตกขุม จันทร์ตกทาง อังคารตกไฟ พุธตกบ้าน พฤหัสตกป่า ศุกร์ตกที่นอน เสาร์ตกน้ำ เฮ็ดอิหยังเว้นวันอังคารเบิดซุแนว
อืม
มันสิมาเสียเคราะห์เสียแรง มันสิขึ้นเรือนใหม่ เอาบุญเรือนใส่บาตรจังหันมื้อ เขาเจ้าก็เว้น ฮอดคนตายก็บ่ได้เอาไปวันอังคาร เอาไป
อืม